คือกลับมาที่การเมืองที่ภาพใหญ่ยังพูดค้างอยู่นะ
อืม
คือโอเคผู้ถืออำนาจแฝงขั้วอำนาจเก่าต้องการจะใช้บริการคุณทักษิณ ไปหยุดเด็ก
อืม
โอเค ก็เจือสมก็สมประโยชน์ก็วินวินกันไปประมาณนี้ดังนั้นเราจึงบอกว่าคดีถ้าเราจะมองให้ทะลุนะคดี112ระหว่างวันวันต่อวันอัยการสูงสุดสั่งสอบเพิ่มเติมในจังหวะที่สั่งสอบเพิ่มเติม อัยการ พิเศษจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว เรียกหลักประกัน 500,000 บาทให้ประกันตัวโดยไม่มีเงื่อนไขแล้วก็นัดฟังคำสั่งและนัดฟังคำสั่งคดีจากอัยการสูงสุดอีกทีเดือนเมษายนก็
ไม่เหนือความคาดหมาย
เป็นรายละเอียดก็ติดชึ่งกันไป ก็เป็นการแสดงที่แสดงกันไป
เราข้ามช็อตไปเลย
ให้มันถูกต้องตามกฎหมายคือเราข้ามช็อตไปแล้วอย่างไรคุณทักษิณก็จบ
อืม
ทีนี้ประเด็นต่อไปก็คือว่า คุณทักษิณเมื่อพ้นโทษ ใช้คำว่าพักโทษก็แล้วกัน
พักโทษอยู่
เมื่อพักโทษ แล้วก็พ้นคดี112หรือคดี112ถ้ายังจะคาอยู่ มีปฏิบัติการติดชึ่ง
อืม
เพื่อ เป็นไม้เรียวที่คอยกำราบคุณทักษิณคาไว้นิดหนึ่งนะ สมมตินะถ้าเขาจะเล่นเกมนั้น
ก็ต้องมีไงต้องมีไงต้องดึงไว้ดึงอยู่
แต่เชื่อเถอะแม้ว่าจะล้างมลทินคดี112ให้กับคุณทักษิณ อำนาจแฝงอำนาจเก่าเขาก็ยังมีไม้เรียวเขายังมีกระบองอีกตั้งหลายอันในการที่จะคอย
ดึงหาง
ที่จะคอย control พรรคเพื่อไทย
ดึงหางไว้
ผมกระซิบบอกเลยนะปปช.นั่นแหละ
จะทำหน้าที่ตรงนี้
จะ ทำหน้าที่กระบองอันทรงพลานุภาพแทน250 สวที่สิ้นสภาพ
คอยเคกกะโหลก
พรุ่งนี้ผมจะวิเคราะห์ไอ้เรื่องนี้
อ่ะรอฟังพรุ่งนี้
นะโอเคทีนี้โอเคการเมืองแบบไทยๆเนี่ย คุณทักษิณไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นหน้าที่ทำเนียบ คุณทักษิณไม่ต้องมีตำแหน่ง มีไปทำไมอ่ะ มีตำแหน่งแล้วก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย
ไม่มีดีกว่า
ไม่มีดีกว่าไม่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย
อ่ะงั้นถามข้อนี้ต้องตอบเลยมันสอดคล้องกับที่เขาถามมา
ว่า
อยากให้พี่หมาแก่ประเมินอำนาจของคุณทักษิณว่าจะครอบคลุมรัฐบาลคุณนิดขนาดไหนแล้วคุณนิดจะเหลืออำนาจแค่ไหนในรัฐบาล แล้วเป็นไปได้แค่ไหนที่อุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกในรัฐบาลนี้
คุณอุ๊งอิ๊ง
เอาเรื่องอำนาจคุณทักษิณกับครอบคลุมท่านนายกเศรษฐาดีกว่า
คือ หลายคนนะผมหยิบยืมที่ปากเข้ามาดีกว่า นักวิเคราะห์ทุกสำนักเนี่ยเขาฟันธงตรงกันหมด ในสถานการณ์ที่คุณทักษิณพ้นโทษ กลับมาเต้นแรงเต้นกาทางการเมืองได้อย่าง เต็มที่แต่ เต้นแบบซ่อนอยู่หลังม่านนะ
ห้ามเปิดหน้า
มันไม่จำเป็นหรอก
ห้ามเปิดตัว
เปิดหน้าทำไม เปิดหน้าให้เป็นเป้ากระสุนเปล่าๆใช่ไหม
อืม
หลายคนเขาก็วิเคราะห์กันว่าศูนย์อำนาจที่แท้จริงในทางการเมืองนะ ศูนย์อำนาจที่แท้จริงในทางการเมืองจะอยู่ที่คุณทักษิณนั่นแหละ
ยังไงก็คุณทักษิณ
ยังไงก็คุณทักษิณ คุณทักษิณก็เปิดการแสดง ผ่านคุณอุ๊งอิ๊งเปิดการแสดงผ่านคุณเศรษฐาถูกไหม
คุณเศรษฐา
ก็เท่านั้นแหละ
เหมือนอาจารย์เจตวิเคราะห์เมื่อวานที่ฟังอาจารย์เจตบอกว่าไม่ต้องไปถามหรอกนายกจะมี2คน3คนนายกมีคนเดียวอยู่แล้วล่ะที่มีอำนาจตัดสินใจมาโดยตลอด
ครับ
ก็คือ นายกทักษิณ
ต้องเข้าใจนะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยแกไม่มีฐานการเมืองนะ
อืม
คุณเศรษฐาแกก็ตัวคนเดียวนะ
ค่ะ
แกขึ้นมาได้ก็เพราะ พูดกันตรงๆนะก็เพราะคุณทักษิณนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยหรอก เวลาเราบอกว่าขึ้นมาเป็นนายกได้ก็เพราะพรรคเพื่อไทย
ถ้าคุณทักษิณโอเคก็ได้ถ้าคุณทักษิณไม่โอเคก็ไม่ได้
พูดกันแบบย่อๆแบบย่อเรื่องไฮไลท์เลยก็คือ ขึ้นมาเป็นนายกได้ก็เพราะคุณทักษิณ และถ้าจะออกจากตำแหน่ง ก็เพราะคุณทักษิณนั่นแหละ ถูกไหม ระหว่างทาง หลังจากนี้ ไม่ต้องอธิบายมั้งแค่นี้ก็พอละ
อืม
จบนะ
อืม อ้าว
แต่หลายคนเขาโอเคนะหลายคนอย่างนี้หลายคนเขาเชื่อว่าคุณทักษิณ พ้นโทษครั้งเนี่ย การกระชับเกมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะดีขึ้น
จะดีขึ้น
การกระชับเกมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยผ่านอุ๊งอิ๊งจะดีขึ้น การกระชับ การบริหารจัดการบ้านเมืองผ่านคุณเศรษฐามันน่าจะดูมีอะไรหวือหวามากขึ้น
ชัดมากขึ้นอะทำอะไรได้ชัดเจนมากขึ้น
สังเกตไหมครับด้วยความที่ นายกเศรษฐาว่าแกก็ไม่ได้นะ คือแกไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่ตรงนี้มาก่อน แต่โดยสถานการณ์หลายๆอย่างผลักให้แก
ใช่ มันผลักให้
มาอยู่ตรงนี้เมื่อมาอยู่ตรงนี้แกก็ต้องเปิดการแสดง
ก็ต้องโชว์เต็มที่อะ The show must go on แล้วอะ
สังเกตไหมครับสังเกตไหมครับ นี่นอกระบบ นี่นอกระบบ นายกเศรษฐาทำได้แค่อีเวนต์หนึ่งอีเวนต์ แล้วมันก็ไม่สะเด็ดน้ำ ทำไมจึงไม่สะเด็ดน้ำต้องบอกว่ากลไกรัฐ เนี่ยดูคล้ายกับกับแก
อืม
ดูคล้ายกับ จะสนองนโยบายแก แต่คุณไปดูไส้ในดูดีๆชกครึ่งหมัดทั้งนั้นน่ะ
อืม
ชกครึ่งหมัด ชกครึ่งหมัด
ค่ะ
ถูกไหม มันก็จบกันไปละเปิดการแสดงแล้วก็จบกันไป ความสำเร็จของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบจริงๆเนี่ย ผมว่า
ยากไหม
ถ้าเทียบกับสมัยรองนายก สมัยรัฐบาลของลุงตู่นะ แล้วลุงป้อมแกมาดูเรื่องหนี้นอกระบบแล้วมีบิ๊กโจ๊กช่วยเป็นไม้เป็นมือ ยังเห็นพลานุภาพยังเห็นความสำเร็จของปฏิบัติการ จัดการกับหนี้นอกระบบได้ชัดเจนกว่ายุคปัจจุบันนะ
อืม
อ
เห็นภาพชัดกัว่า
นนี้พูดกันตรงๆนะ เรื่องยาเสพติด นายกเศรษฐาเขาแกก็คิดที่จะจัดการนี่แหละแต่ด้วยความที่ไม่รู้สิพูดยาก เราย้อนภาพกลับไปนะ ถ้าเป็นคุณทักษิณจะเคลื่อนเรื่องหนี้นอกระบบจะเคลื่อนเรื่องปราบยาเสพติดได้อย่างมีพลานุภาพกว่าปัจจุบัน
คือเห็นผลน่ะ
แต่ไอ้เรื่องเนี้ยก็ว่านายกเศรษฐาก็ลำบาก แกขาลอยอ่ะแกไม่มีฐานน่ะ
อืม
ถูกไหม
ใช่มันต้องร่วมกันอืม
ถูกไหม งั้นพลังในการเคลื่อน พลังในการ ตีกระบาลกลไกรัฐทุกกลไกให้ต้อง ทุ่ม 100% กับการเคลื่อนเนี่ย มันต่างกันเนี่ย
อืม
พลังในการตีกระบาลกลไกรัฐอ่ะ
แล้วหลังจากเนี้ย
เขาก็บอกว่าในทางการเมืองจะเห็นการกระชับเกมผ่านพรรคเพื่อไทย ผ่านอุ๊งอิ๊งที่มันดีขึ้น ในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน อาจจะได้เห็นอะไรที่ผ่าน ที่ action ผ่านคุณเศรษฐาแล้วหวือหวามากขึ้นมีอะไรให้ติดตามได้มากขึ้นนี่ผมพูด soft ที่สุดพยายามที่จะประดิษฐ์ อาจจะเห็นผมดึงจังหวะกระตุกกระตุกเป็นทีๆที่ผมพูดนะครับเพราะขอใช้เวลาประดิษฐ์วาทกรรมหน่อย
อืมโพล่งๆออกมาก็สุ่มเสี่ยง
ลำบาก
อ่ะ
ประมาณนี้ก็แล้วกัน
คุณทักษิณนี่เขามองได้หลายมิตินะคนนี้เขามองในมิตินี้บอกว่าอยากให้วิเคราะห์มองว่าการเมืองในเชียงใหม่ภาคเหนือตอนบนจะไปทิศทางไหน จะเป็นกลับมาเป็นของสีแดงไหมหรือจะไปทางสีส้ม ถ้าคุณทักษิณกลับมารอบนี้ถูกปล่อยมารอบนี้มันจะมีผลกับการเมืองหรือหลายๆโซนที่เพื่อไทยเขาไหมรวมทั้งอีสานด้วย
เอางี้ก็ต้องดูว่า คุณทักษิณในเวอร์ชันใหม่
เล่นบทอะไร
คุณทักษิณในเวอร์ชันใหม่ยังจะมีพลานุภาพยังมีความฉิบคมแหลมคมยังจะมีพลังในการเคลื่อนอะไรตรงนี้อะไรเท่ากับในอดีตไหม
อืม
อันนี้ก็ต้องดูกันนะ อันนี้ก็ต้องดูกันนะ อันนี้ก็ต้องดูกันนะ
ค่ะ
คือยังเร็วเกินไปในการที่จะวิเคราะห์เฉพาะจุดถึงขนาดนั้นนะ
อืมเร็วเกินไป
มันยังเร็วเกินไปนิดหนึ่งมันยังเร็วเกินไปนิดหนึ่ง